เราไปดูตำรวจท่องเที่ยวค่ะ ได้มีการจัดอบรมสายตรวจจักรยานเสริมเขี้ยวเล็บด้านการระงับเหตุให้กับนักท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะ การใช้จักรยานแบบนี้
อืม
ก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่แล้วค่ะ
แถมพี่ๆตำรวจท่องเที่ยวเองก็ได้ออกกำลังกายภายในตัวด้วยอ่าเดี๋ยวเรามาดูโครงการนี้กันค่ะคุณผู้ชม
อา ค่ะ
พลตำรวจตรีสุภเศรษฐ์โชคชัยรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว เดินทางเพื่อมาร่วมดูแล้วก็พูดคุยกับ ตำรวจท่องเที่ยวจำนวน สามสิบแปด นายที่เข้ารับการฝึกอบรม ยุทธวิธีสายตรวจจักรยานรุ่นที่ เจ็ด ค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีและเสริมเขี้ยวเล็บด้านการระงับเหตุให้กับข้าราชการตำรวจท่องเที่ยวค่ะ โดยมีพันตำรวจโทต่อลาภติณมาศรองผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการหนึ่งกองบังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็ยังมีร้อยตำรวจโทเวคิน รัชตะธาดา รองสารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยวสองกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสองกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวค่ะ ทั้งนี้กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวโดยพลตำรวจโทสุคุณพรหมมายนผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวได้นำตำรวจสายตรวจจักรยานเข้ามาใช้สำหรับภารกิจออกตรวจสร้างความเชื่อถือและก็ระงับเหตุให้กับนักท่องเที่ยว ทั้งที่เป็นชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยภาพลักษณ์ที่ทันสมัยพร้อมกับแต่งกายเนี่ยนะคะเห็นไหมคะก็จะเป็นกางเกงขาสั้นใส่เสื้อสีสีขาว
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นเครื่องแบบที่ถูกต้องตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทำให้สามารถพกปืนได้ถูกต้องตามกฎหมายด้วย ตำรวจสายตรวจจักรยานเป็นสายตรวจที่เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในต่างประเทศค่ะโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในประเทศแถบยุโรป ทางกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวจึงได้จัดให้มีการอบรมยุทธวิธีสำหรับสายตรวจจักรยานทั่วประเทศจำนวนเจ็ดรุ่นด้วยกัน
อืม
นอกจากจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแล้วยังสามารถเข้าถึงพื้นที่แคบๆได้มากกว่ารถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์
ค่ะ
อีกทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่ปล่อยมลพิษรบกวนนักท่องเที่ยวและแหล่งท่องเที่ยวต่างๆก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวอย่างมีคุณภาพและยั่งยืนนะคะเป็นไปตามนโยบายขององค์การการท่องเที่ยวโลกแห่งสหประชาชาติที่ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งใน
อืม
หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศสมาชิกอีกด้วยนะคะนี่
อืม ดูการทรงตัวนี่เก่งมาก
เนี่ย
ๆ สุดยอดมาก ๆคุณ
เออ
พื้นที่แคบสุดๆเลย
แคบยังไงก็ต้องแบบเนี่ยเห็นไหมคะช่วงจังหวะเนี่ยต้องได้นะเนี่ย
ผ่านไปให้ได้เออ เนี่ยดู
นี่โอ้โหนี่ขนาดถ้าดิฉันสายออกกำลังกายนี่ดิฉันสู้พี่ๆเขาไม่ได้นะเนี่ย
โอ้โฮ เก่งมากจริง ๆคุณ
อืมอืมอืม
ก็จะมีแต่ละด่านเนี่ย อ่า ด่านนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ การขับ ผ่านกรวยนะคะ แล้วก็จะมาอีกด่านหนึ่งก็จะเป็นการขับอีกลักษณะหนึ่งขี่จักรยาน
อืม อืม
ให้ผ่านช่อง
ช่องแคบๆอ่ะเห็นไหม
เออใช่
วงวงวงอะไรนะคะเรียกว่าการตีวงของรถเนี่ย
อืม
แคบมากเลยนะ
ใช่เดี๋ยวคุณดูสิคะ ต้องหักแบบเนี้ย แล้วก็หักเข้าค่ะ โอ้โห
อืม
สุดยอดจริงๆนะอ่ะได้ออกกำลังกายด้วย
อืม
ได้ฝึกการทรงตัวด้วย
ใช่ค่ะ
เออ